สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ ปิดลีก PVP เรียบร้อยแล้วนะครับ ruby ได้มาผมเชื่อได้เลยนะครับว่าหลายคนมือลั่นกันไปแล้วนะโดยเฉพาะคนที่รู้จักการใช้งานของอลิสติกิเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ไม่ห้ามนะเพราะว่าทีมภาคพื้นเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งครบทุกทางแล้วนะครับได้อลิสติกิมาเนี่ยเสริมทีมโหดขึ้นชัดเจนอยู่เหมือนกันนะ ส่วนตัวซาดิหิมะเป็นตัวกันบินนะครับน้องๆหลายคนเล่นกันใหม่ๆยังไม่รู้จักนะการใช้งานตัวบินตัวกันบินเนี่ยไปดูกันที่ playlist ก่อนนะครับตัวบินและตัวกันบินนะครับการใช้งานการใส่เกียร์นะครับคลิป battle ตัวบินตัวกันบินเนี่ยมีครบหมดเลยไปดูก่อนนะจะได้เลือกใช้งานกันถูกตัวนะครับส่วน ID ทั่วไปอันนี้บอกเลยว่าต้องการโคโรโบเรนเจอร์เป็นหลักแน่ๆนะโดยเฉพาะตัวทำ damage หลักสำคัญนะครับในซีรีส์ตีเพื่อนเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยหลายคนเล่นเป็นปีนะบางคนเล่นมาหลายเดือนนะครับ U30 U40 U50 เนี่ยตัวรอบข้างดีแล้วนะครับเกียร์ดีๆก็เยอะแล้วนะใส่เกียร์ก็เป็นนะครับคือสายฟรีรอกิจกรรมนะก็จะมีเกียร์ดีๆนะครับมาเสริมทีมกันนะอย่างที่บอกเกมนี้อดทนนะครับขาดเพียงแค่ damage หลักต้อง max ด้วยนะ damage หลัก max นะครับมันจะยกระดับทีมได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ย ได้เปรียบตรงที่ว่าเราหา ruby ได้เยอะนะแล้วก็ความเกลือเนี่ยอาจจะยังไม่เทียบเท่า ID ที่สร้างมานานนะ ID สร้างมานานบอกเลยว่าจะเกลือหนักมากต้องวางแผนเก็บ ruby เป็นอย่างดีนะครับเก็บ ruby ไม่พอนะต้องเก็บกบด้วยไม่ใช่ว่าได้กบมาตีบวกเละเทะนะครับทีมก็ไม่แข็งแกร่งสักทีหนึ่งนะครับซึ่งน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยต้องการ damage หลักแน่ๆนะไปดูคลิปอลิสติกิเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยพี่ทำไมมัน buff โหดเหลือเกินนะครับรู้สึกมือคันยิกๆอยากจะเปิดกาชาขึ้นมามาเตือนกันนะครับไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะแข็งใจกันนิดนึงนะครับวันศุกร์นี้ศุกร์ที่29โคโรโบเรนเจอร์ตัวใหม่ประจำเดือนมิถุนาจะมาแล้วนะครับ โคโรโบเรนเจอร์นะครับ damage หลักเนี่ยมันมาจากโคโรโบเรนเจอร์แทบทั้งหมดเลยนะที่เหลือก็จะเป็นตัวเสริมทีมนะครับโดยเฉพาะแสงมืดเราใช้กันแค่เวล140นะ ส่วนตัวโคโรโบเราปั้น max ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็น ID สร้างใหม่เนี่ยมันใช้ระยะเวลาสั้นมากในการปั้น max นะเดือน2เดือนนี้ก็ max แล้วนะครับในยุคปัจจุบันนะเพราะว่าเกมแจกค่อนข้างจะเยอะนะครับ จริงๆมี trick หนึ่งแต่ผมเนี่ยไม่เคยแนะนำเพราะว่ามันอาจจะเสียเวลาฟรีนะครับ ID สร้างใหม่นะครับลองดูก็ได้นะใครอยากจะลองทำได้นะครับสร้างมาปุ๊บเนี่ยภารกิจรายวันมันจะเป็นตั๋ว10ใบนะเราไม่ต้องอัพเวลเลยครับเราเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอาตั๋วอย่างเดียวเลยนะครับเอาตั๋วอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ทำภารกิจมือใหม่นะครับเก็บตั๋วเอาไว้เยอะๆนะครับ จนคิดว่าเยอะพอเนี่ยไปเปิดกาชานะครับถ้าเปิดได้ตัวที่ต้องการโคโรโบเรนเจอร์สมมติว่าได้ตัวเจ๋งที่สุดเลย1ตัวนะครับเราเข้าระบบเลยครับอัพเวลนะครับหา ruby นะครับจากการอัพเวลตีบวกเรนเจอร์นะครับแล้วก็ไต่ลีก PVP มันจะได้ ruby มาแบบเยอะนะประมาณ 2,000 เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ เอา ruby ที่เหลือนะครับเพราะว่าได้ Ranger แล้วไงเอาตั๋วเปิด Ranger ไปแล้วนะครับได้ Ranger ที่ต้องการเอา ruby ไปเปิดกบ เอาไปเปิดกาชากบครับถ้าเราได้กบดำหรือกบม่วงมาเยอะๆนะครับรวมถึงกาชา point นะครับเปิดกาชาธรรมดาแล้วก็จะได้กาชา point ไปเปิดซ้ำนะครับถ้าได้กบโชคดีนะครบ20ตัว max ทันทีเลยนะครับสำหรับ ID สร้างใหม่ๆนะถ้าเกิดโชคดีได้กบไวได้เปิดเกียร์ด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยลองดูกันได้นะส่วนน้องๆที่ถามเข้ามาว่าทำไมผมไม่ปั้นโยมิ max นะครับอลิสติกิ max ผมไม่ได้กวนนะผมถามว่าปั้นยังไงคือมันไม่ได้ปั้นง่ายครับตัวนี้เนี่ยผมใช้กบฟรีทั้งหมดนะอามาเทสึนะครับ เพราะว่ามันแจกกบม่วงเดือนละ1ตัวถามว่าจะปั้น max ครับแสงและมืด1ตัวทำยังไงมันมีแค่8ดาวธรรมดากับ hyper นะไม่มี ultra นะครับฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ สมมุติว่าผมเติมในนี้นะอาตีไป 1,000 ruby แล้วกันนะครับ 1,600 บาทในนี้แพงนะถ้าเกิดเป็นใน store นี่ 1,490 นะครับถ้ามีส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ยก็ลดได้อีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้แนะนำว่าไปที่เพจลุงยุทธนะครับแล้วก็เพจ Lady Ann 2เพจนี้นะเขาเติมได้ในราคาที่ถูกนะครับแล้วก็เชื่อใจได้ครับอย่างตรงนี้เนี่ยเพจลุงยุทธกับ Lady Ann เขาจะ 1,250 นะดูนะครับว่าราคามันต่างกันเยอะอันนี้มีคนถามอยู่กันว่าที่โปรโมทแล้วได้อะไรนะครับ ไม่ได้นะครับผมได้ประโยชน์ทางอ้อมมากกว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาจริงๆเติมไม่เป็นบางคนเนี่ยเห็นว่าเติมแพงไม่อยากเติมแต่ถ้าเกิดเติมแล้วราคาถูกเขาอาจจะอยากเติมนะยิ่งถ้าเกิดเติมแล้วเปิดได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเติมอีกแน่นอนนะครับผลประโยชน์ที่ผมได้คืออะไรคนยังเล่นต่อคนเล่นต่อคนเติมนะครับเกมก็จะมีการพัฒนานะครับโคโรโบ Ranger เจ๋งๆก็จะมานะคนก็จะเล่นกันเยอะนะครับช่องผมก็จะได้ประโยชน์จากการที่มีคนเข้ามาดูอันนี้คือได้ประโยชน์ทางอ้อมนะครับผมก็เลยโปรโมทให้นะครับ ส่วน กาชานะครับเติมไปแล้วใช่ไหม สมมติ 1,200 ตีไปกลมๆ 1,200 ได้ 1,000 ruby นะครับ เปิดไอ้เจ้ากาชากบนะครับเราจะปั้นตัว แสงมืดใช่ไหมต้องได้กบ hyper เท่านั้นนะครับสมมุติเปิด300ได้1ตัวอันนี้คือแบบอย่างดงดีเลยนะมันต้องเปิดถึง20รอบนะครับก็คือ 6,000 ruby ก็ 12,000 แล้วนะ 12,000 นะครับอันนี้คือถ้าโชคดีสุดๆนะครับแต่ถ้าโชคไม่ดีล่ะเผลอๆนี่ไปแบบ 20,000 30,000 นะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ปั้นนะครับโอเคน้องๆก็ เก็บ ruby กันให้ดีๆไม่รู้ว่าเตือนทันหรือเปล่านะโอเคไปดู PVP กันนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปรับเลยนะครับว่า ตกตำนานนี่ครับอยู่อันดับ196ยังถือว่ายังไม่เคยบวยสักสัปดาห์หนึ่งเลยนะก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ruby เนี่ยมันเทียบเท่ากับ Master 1นะครับ คือผมไม่ขึ้นทุกสัปดาห์นะเพราะว่าต้องดู2อย่างนะครับจริงๆ3เลย1ต้องว่างก่อนนะ2ถ้าว่างต้องดูนะครับว่าคะแนนผมเนี่ยใกล้เคียงตำนานไหมถ้าเกิดใช้20 ruby ซื้อขนลุงเนี่ยผมเล่นนะบางรอบก็ซื้อนะครับประมาณ20 ruby ถ้าเกินกว่านั้นก็ไม่ใช้แล้วนะครับ บางรอบมีขนลุงเยอะอย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ยใช้ขนลุงฟรีล้วนๆนะขึ้นตำนานครับก็สบายๆนะครับโอเคมาอยู่ลีกปกติแล้วนะครับก็เดี๋ยวมา เล่น PVP กันสักนิดหนึ่งนะครับว่าอยู่ลีกแถวนี้นะครับนี่เห็นไหมตัว damage หลักนะครับมาจากโคโรโบโอ้โหโคโรโบทั้งนั้นเลย มาเดี๋ยวมาลองดูกับ ทีมนี้แล้วกันนะแต่ทีมผมมีอลิสติกินะครับ โอเคไปลุยกันครับ ตัวโคโรโบ Ranger มีคนถามมาเยอะนะว่าแบบว่า จะปั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้นดีไหมกลัวว่า nerf แล้วจะมีปัญหานะครับ ไม่ต้องห่วงนะทุกตัวมีการโดน nerf อย่างแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่า nerf ไปแล้วเนี่ยมันจะยังใช้งานใกล้เคียงครับตอนที่มันออกมาตอนแรกๆตามปกติอยู่หรือเปล่าคือบางตัวโดน nerf ไปแล้วเนี่ยเป๋อยู่เหมือนกันนะเป๋ในที่นี้คือ skill ยิงไม่ค่อยโดนครับมีอาการแปลกไปนะครับเช่นซากุระผมไม่อยากจะพูดเลย ซากุระนี่ ค่อนข้างจะมีความแปลกแล้วนะครับพอเล่นเป็นทีมนะถ้า battle 1ต่อ1ไม่มีปัญหาครับพอเล่นเป็นทีมเนี่ยออกอาการอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยการใส่เกียร์ค่อนข้างจะสำคัญ แต่ไม่เป็นไรผมคิดว่ามันอาจจะเป็น bug ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม ผมมีอลิสติกินะครับชัดเจนเลยนะครับว่าทีมค่อนข้างจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ คือขึ้นตำนานเนี่ยเอาจริงๆนะ top 200 ตำนานเนี่ยถ้าเขาเล่นกันเต็มๆทุกคนนะผมขึ้นไม่ได้นะครับทีมโหดๆเยอะมากแต่คราวนี้เนี่ยแต่ละสัปดาห์เนี่ยบางคนเขาก็ไม่เล่นไงบางคนเขาก็ไม่มีเวลาว่างนะครับบางคนก็อัพปล่อยๆไปก็ไม่ได้เล่นนะครับก็จะมีทีมที่แบบว่า ขึ้นมา ต่อสู้กันนะครับก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็จะแทรกๆไปนะครับในคนไทยก็จะ ข้ามไปนะครับนี่ตัวนี้ โอ้โหเจอหน้าปุ๊บเนี่ย ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่นะครับ โซนซากุระมีคนถามว่าพี่ทำไมใช้เป็น ultra นะครับ คือผมมาทดสอบ bug นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูเดี๋ยวไว้ เช็คจนแน่ชัดนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรเนี่ยค่อยทำคลิปให้ดูนะครับแต่สลับมาก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้จุตินะครับจุติโคโรโบสลับนะก็สลับไปสลับมาได้นะครับ แล้วก็ ultra ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งาน ultra ก็ได้ Ranger ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเป็น hyper เสมอไปนะครับ ใช้เป็น ultra เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการปล่อยตัวนะครับ Ranger ก็จะปล่อยตัวได้ดีขึ้นเนี่ยเห็นไหมไทกะนี่ยืนหน้าตลอดเลยนะครับ ผมมีทั้งคิริวนะครับมีทั้งตัวของซากุระนะเกียร์นี่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับแต่ยิงไม่เข้านะครับอันนี้คือเรียกได้ว่า ค่อนข้างจะ เกรียนมากผมพัดดีกว่า เพราะว่าผมจะโดนยิงเละเทะเลยนะครับ คือจระเข้ผมเนี่ย ก็จะยืนไม่ได้เลย โอ้โหเดี๋ยวดูครับยังปล่อยตัวออกมาเพียบเลยทีเดียว เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นทนายดีกว่าไหมเนี่ยเอาตอนทีมนี้ผมไอ้นี่นี่หว่าใช้เป็นตัว Copy นะครับ auto ดูครับผมเจอไทกะเนี่ยเห็นไหมถ้ารอบนี้เนี่ยมีตัวแบบเจ๋งๆนะครับ damage เจ๋งๆจากธาตุไม้นะครับยิ่งถ้าเกิดแบบยิงลึกๆ damage 2 skill cooldown skill ต่ำๆเนี่ย โอ้โหบอกได้เลยนะครับว่า ยกระดับทีมชัดเจนนะครับ คือแค่ damage อย่างเดียวไม่จำเป็นต้องมีอลิสติกิก็ได้เห็นไหมทีมนี้เขาไม่มีอลิสติกินะครับคือพึ่งแค่ damage หลักเนี่ยเรายืนเพชรได้สบายเลยนะครับ เห็นไหมเจอทีมแบบนี้ผมยังมีปัญหาอยู่เลยนะครับ อ๋อเขามีตัวไอ้นี่ มีซารี่นักเรียน อ่ะเขามีซารี่นักเรียนนะครับ มันก็ reset เหมือนกันนะ อันนี้เจอคู่นี้เนี่ยผมไม่เล่นเลยนะครับ อ่ะขอหลีกเลี่ยงกันสักนิดนึงนะครับ อ่ะทีมนี้ไม่มีไทกะนะครับแต่มีคู่นี้โอเคแบบนี้พอได้อยู่อ่ะมีอาริสติกิเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นในทีมที่ 1แล้วกันทีมที่1เดี๋ยวผมเอาทนายให้ดูมีคนอยากเห็นว่า ถ้าใช้ทนายจะเป็นยังไงนะครับคือทนายมันค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับมันก็อาจจะตายง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดข้างหลัง ยืนได้นะครับยิงมาไม่ถึงเนี่ยเขาก็ช่วยทำสตันได้เป็นอย่างดีนะครับค่อนข้างจะ โหดอยู่ไม่น้อยโอเคมาดูกับทีมนี้ครับ ไม่ใช่มาเร่งอัตรานะครับในการมือคันยิกๆนะที่จะเปิดเอาอลิสติกินะครับ ลืมสลับทีมอีกแล้ว จัดทีมเรียบร้อยเลยนะครับลืมสลับทีม โอ้โหเสียตำแหน่ง Ranger ไปละ1ตัวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลองด้วย ไม่เป็นไรยื้อกันไปครับ โอเคน่าจะยืนได้ครับ คือทีมผมไม่มี damage ไม้นะ ก็เวลาเจอท่านน้ำโหดๆก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ฆ่าเขาไม่ได้นะก็ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะอ่ะยื้อก่อนครับยื้อไปเรื่อยๆอ่ะยื้อจนเขาพัดครับโอเคเข้า step อ่ะแบบนี้ก็ น่าจะชนะได้ เอ้ยยิงไม่ทันโอ้โหบราวชินจิ ถามทุกวันเลยนะครับใช้ได้ครับถ้าไม่เจอ damage ไม้โหดๆเนี่ยบราวชินจิยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับแต่ไม่ได้แนะนำให้ปั้น max ย้อนหลังเนอะ คือปั้น max ตัวใหม่ๆจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็จะการันตีว่าโหดไปนานๆแน่นอนหลายเดือนนะ nerf แล้วก็ไปพึ่งเกียร์กันเอาเองนะครับทีมนี้สู้ได้เห็นไหมพอไม่มีไทกะปุ๊บนะครับชีวิตผมเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาชัดเจน บนตำนานไปดูกันได้นะครับว่า ตัว damage หลักเนี่ย ไทกะเลยครับ nerf น้อย นะครับยิงแม่นนะครับ ติดคริด้วยโกงอยู่นะติดคริอยู่นะครับ ตัวแบบนี้ไม่รู้ว่ามายังไงนะครับอย่างที่บอกว่าคิริวนี่ก็เคยติดคริมาแล้วนะครับ ตอนนี้ที่คิริวโดนปรับไปแล้วคิริวไม่ติดแล้วนะครับ มาเป็นไทกะแทน โอ้ค่อนข้างจะเกลียเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เห็นไหมผมไม่มี damage ธาตุไม้นะครับ เจอตัวของ บอสจระเข้นะครับ กับเราชินจิเนี่ยเขาก็จะยืนได้นะครับ แต่ตัวรอบข้างผมเนี่ยโอเคใช้ก๊อปปี้มานะครับ แล้วก็เป็น damage สะสมนะอย่างที่บอกครับ Ranger บางตัวอาจจะไม่ damage หนักมาก แต่ถ้าเกิดเขาถึกเนี่ยปล่อยตัวออกมาได้เยอะเป็น damage สะสมได้อยู่เหมือนกันนะ แม้ว่าเราจะไม่มีตัวชนะธาตุเนี่ย แต่ damage มัน สะสมได้นะครับ ฉะนั้นก็เทคนิคนะครับต่างๆนำไปใช้กันได้นะครับ มาทีมนี้นะครับ โอเคมีตัวบินก็ต้องสลับเป็นทีมนี้อีกแล้วนะ อันนี้ผมไม่ใช้ ดาวินชีแล้วกันลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับ ต้องทดสอบอะไรหลายๆแบบดู และเดี๋ยวก็ลืมเปลี่ยนทีมอีก <laughs> เอาเข้าไป โอเค มันอยู่ทีมนี้พอดีไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ โคโรโบเรนเจอร์จะเป็นเรื่องอะไรนะครับมีข่าวมาแล้วนะแค่มันยังไม่ 100% นะครับยังไม่ได้ทำคลิปนะก็จะเริ่มทำคลิปนะครับช่วง สัปดาห์สุดท้ายนะครับก็จะเป็นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะมีน้องๆเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมาก โอ้โหอันนี้เข้าใจเลยทีเดียวนะครับว่าอยากรู้นะครับแต่ผมก็บอกไปแล้วว่าควรจะต้องเก็บ รูบี้นะครับ ยังไงก็เก็บกันเอาไว้ก่อนครับเป็นดีนะ ตัวบินกว่ามันจะปล่อยออกมานะครับ นี่เลยทนายครับ ทนายครับข้างหลังยืนได้นะครับก็ stun ได้เหมือนตัวกันบินนั่นแหละตัวกันบินบางทีเรามีแค่เวล140นะครับแต่ถ้าเกิดข้างหน้าเนี่ยเราเอาอยู่นะครับ ข้างหลังเขาก็สร้างกลุ่มได้นะครับ นี่พวกนี้ก็โดน stun ไปนะดูครับ stun ยันหน้าป้อมนะครับ นี่ทำไมผมถึงใช้ทนายครับนี่คือเหตุผลแต่ถ้าเกิดมัน ยืนไม่ได้นะครับเจอ damage ไฟ999จุดนะครับ ตายครับ ยืนไม่ได้ครับเขาโดนยิงทีสองทีก็ตายแล้วนะทนายเนี่ย แต่ถ้าฆ่าไม่ได้ ก็ตามนี้ครับเคโลโลหน้าเบ้เลยครับ โอ้โหหน้าเบ้อยู่หน้าป้อม นี่เป็นไง มีอลิสติกิครับผมเนี่ยรอแค่ damage หลักนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องการ2ธาตุเพราะว่าธาตุน้ำจากจระเข้ยังไม่ไหวนะถ้ามีธาตุน้ำตัวใหม่ๆมา เอาอยู่เหมือนกันนะ แต่อยากได้ธาตุไม้มากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆเนี่ย โอ้ทีมโหดไม่เล่นนะครับ เรารีได้นะครับอยู่บนตำนานเนี่ย รีได้5ครั้งนะที่เหลือเสีย ruby นะครับถ้าไม่อยากเสีย ruby ต้องรอแบบมัน reset นะครับนานนะครับครึ่งชั่วโมงนะทำไม่ได้นะครับ มาทีมนี้นะครับ โอเคผมใช้ทีม A แล้วกันนะเขาไม่มีตัวบินนะครับ มาเลยทีมนี้ก็ค่อนข้างจับฟูนิดนึง มาลุยกันครับ นี่มีอลิสติกิเนี่ยก็ ชีวิตก็จะดีขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็ต้องระวังอยู่ดีนะเราเจอ damage ที่มาชนะทางธาตุทีมเราพอดีนะครับก็เละได้นะครับ เขายิงมาเราตายหมดนะครับอลิสติกิตายหมดเนี่ยก็สู้ไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย ผมไม่ยื้อนะครับเพราะว่า มันขยับมาลึกไปหน่อยนะ มีความสุ่มเสี่ยงมากนะครับ ผมก็จะปล่อยตัวของ เคโรโร เยอะนิดนึงครับ โอ้โหทีมเขามีไฟเยอะนะเคโรโรยืนไม่ได้นะครับทีมนี้น่าจะแพ้ พลาดไปตอนต้นเกมนะครับ มาโอเค กด auto เลยครับ โอเคแบบนี้น่าลุ้นหน่อย ก๊อปปี้ stun อมตะ save ทีม stun เข้าหน่อยถ้า stun เริ่มเข้านะครับคือหลายคลิปเนี่ย สังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าทนายผมเนี่ย stun ได้นะครับมันก็เปรียบเสมือนการหยุด damage ของเขานะซึ่งจริงๆทนายก็มี skill ใบ้อยู่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดหยุดเขาได้ดูนะครับทั้งใบ้ทั้ง stun ไปเพียบเลยนะครับ ส่วนคนที่ถามว่าตัว เคโรโรเนี่ยใบ้นะครับไปเทียบกับอลิสติกิเนี่ยมันจะกันได้ไหม คือถามว่ากันได้เนี่ยมันก็กันได้ส่วนหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดใบ้เนี่ยมันก็จะใบ้ระยะเวลาที่ยาวนานครับแต่ถ้าเกิดอลิสติกิปล่อยตัวออกมาใหม่นะครับแล้วเขาระบำติกิยิกๆเนี่ยเพื่อนก็ออก skill กันได้ต่อเนื่องนะฉะนั้นมันต้องมาวัดกันนะครับว่าใครจะ ออก skill ได้ดีกว่ากันออก skill ได้ถี่กว่ากันนะครับซึ่งอลิสติกิ ได้เปรียบอยู่นะครับ skill ใบ้นี้ก็ใบ้ชะลวมตาเห็นไหมชนะได้ครับแต่มือถือเฮ้ยใจเย็นเพื่อน <laughs> ค้างครับ ค้างครับ ก๊อปปี้เยอะเกินนะครับ เป็นไงพลิกได้เลยนะครับถ้าผมไม่มีอลิสติกิเนี่ยเจอทีมนี้ผมจะสู้ไม่ได้นะก่อนหน้านี้สู้ไม่ได้ครับตอนนี้สู้ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามา reset ค่อนข้างจะโหดเหลือเกินครับแต่ยังแพ้ไทกะอยู่เพราะว่าไทกะนี่ทั้ง โอ้ผมว่าทุกธาตุอะยกเว้นไฟอย่างเดียวนะครับไทกะนี่คือเจอน้ำนี่แบบกินนิ่มเลยนะเจอไม้ด้วยกันนะครับเขาก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ เจอแสงและมืดนะครับ โอ้ยังได้เน่าๆอยู่เลยนะโอเควันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับมาเตือนกันไว้ไม่รู้ทันหรือเปล่านะวันศุกร์นี้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับจะเริ่มเข้าสู่บรรยากาศของโคโรโบเรนเจอร์นะครับอาจจะมี spoil คลิปใดคลิปหนึ่งนะก็รอติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ